รู้สึกไหม เล่นเล่นละครน่ะเล่นละครเราเล่น
ฮะ
แล้ว
คู่กับน้องที่เป็นปริศนาในตาม
ฮะ
character ใช่ไหม
ฮะ
เรารู้สึกว่าผู้หญิงที่เรารู้จักเนี่ยกับปริศนาหรือผู้หญิง character แบบนี้มันไม่มีแล้วในชีวิตจริงรู้สึกป่ะ
จริงๆก็ประมาณนั้นนะคือว่าผู้หญิงสมัยก่อนเขาก็จะมี
อ่า
manner อีกอย่างหนึ่งนะฮะเขาจะ
อ่า กิริยาท่าทางแบบอีกอย่าง
ใช่หลายๆอย่างเขาต้องเก็บไว้อาจจะไม่พูดมากเท่า
อืมอืม
ไม่ใช่พูดมาก
<laughs> ผู้หญิงอยู่กับผู้หญิง
สมัยนี้
หมายถึงว่า
พูดมากแน่เลย
คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น
ไม่ใช่พูดว่าไม่ใช่หมายถึงว่า
พูดออกแสดงออก
พูดแสดง ความคิดออกมามากขนาด
เออไม่กล้า
เออ
นั้นไม่ใช่
แสดงออกมาก
เออโอ้ตายแล้วเหงื่อตก
เออ
เอา
กันเลยทีเดียว
แต่ว่าหมายถึงว่าปริศนาเนี่ยผมว่าเขาเป็น character ที่ทันสมัยเหมือนกัน
อืม
อืมอืม
ในสมัยนั้นเพราะเขาไปเรียนอเมริกามา
ค่ะ
อืมอืม
เขาก็จะกลับมาเขาจะเป็นคนที่พูดความคิดเห็นตัวเองเยอะแล้วก็จะเป็นคนที่กระโตกกระตากนิดนึงฮะจะเป็นคนเปิ่นๆแล้วก็
อืมอืม อืม
อืม
คิดอะไรก็พูด
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเป็น เหมือนผู้หญิงสมัยใหม่ของสมัยนั้น
นั่นขนาดสมัยใหม่สมัยนู้นนะ
แล้วนะใช
ก็ยังไม่เท่ากับ
่
<laughs> สมัยนี้ยังไม่
เป็นห่วงอนาคตจริงๆเลยยังไงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะลองพาน้องๆมาดูคิดว่าอะไรที่เป็นเสน่ห์ของปริศนา เดอะ มิวสิคัล ของเราที่ทำให้แบบต้องกลับมา restage อีกรอบหนึ่ง
ก็อันดับแรกเลยค่ะก็เป็นเรื่องของเพลงค่ะเพลงก็ประพันธ์คำร้องโดยคุณดาริกาวงศิรินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ทำดนตรีโดยพี่ไก่สุธีแสงสิริชนค่ะก็
โอ้
หลายๆท่านก็ชอบเพลงมากถึงขนาดเรียกร้องว่ารอบที่แล้วเรียกร้องว่าขอให้ทำแผ่นมาขายได้ไหม
จริงเพราะเราฟังแค่นี้เรายังชอบเลยฟังแค่สองคนร้องเนาะพี่นุ่น
ใช่
คำเพราะเหมือนเพลง่รุ่นเก่าๆอ่ะ
เนาะ ใช ใช
ใช่
เออ่ใช่ไหมจะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เพลงแบบยุคใหม่
ฮะ
และประเด็นคือสองคนเขาเสียงร้องแบบมีเสน่ห์ด้วยอ่ะ
อืม ใช่
ก็ยัง
เออ
ใช่
มีอีกหลายๆท่านที่ร้องเพลงเพราะมากเหมือนกันอย่างพี่สิรินทานิยากรพี่เอ๋นรินทร์ณบางช้าง
ค่ะ
โอ้
อ่
เนี่ยค่ะ
สุดยอดอยู่แล้ว
า
ก็คนเรียกร้องมาว่าทำแผ่นมาขายดีไหมรอบนี้ก็เลยพิเศษสำหรับคนที่ท่านที่ซื้อบัตรนะคะก็แจกแผ่นทุกที่นั่งเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
หรอแล้วบัตรราคาเท่าไหร่อะคะ
ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
บัตรราคาต้อง
800ถึง 1,500
2,500
2,500ค่ะ
ครับผมแต่จริงๆคือ
เล่นที่ไหนนะคะ
เล่นที่ M Theater ครับผม
ค่ะ
เอ็มเจตรงเพชรบุรี
อืม
เพชรบุรีครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆตึกชาญอิสระครับ
ค่ะ
อ่าที่เดิมของเขาแหละ
ระหว่างเอกมัยกับทองหล่อ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะก็800ถึง 2,500
ครับผม ใช่คือจริงๆแล้วโรงมันไม่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นนั่งไม่ว่านั่งตรงไหนผมคิดว่ามันก็โอเคหมด
ค่ะ 800ก็ได้อยู่สำหรับเบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างเราเอ
ฮะฮะ
อ
ได
โอ้
เด็กๆนักเรียนนักศึกษามีส่วนลดอะไรยังไงไหมคะ
้ ค่ะ ส่วนลด
มีไหมฮะ
ต้องไปดูหน้างาน
ไม่มีแต่ว่า
<laughs> ทีมงานจำไม่ได้
แถมแผ่นแล้วแผ่นเพลงเพราะมากทุกเพลง
อ๋อ
คุ้มแน่นอนนะ
เลย คุ้ม
เพลงเยอะมาก
คะ
แน่นอน
ด้วยครับเพราะฉะนั้น
เออคุ้ม
ใช่
แผ่นหนึ่งน่าจะมีเพลงแบบหลาย
แน่นอน
กี่เพลงนะ20เพลง
น่าจะประมาณนั้นนะฮะน่าจะหลาย
ค่ะ
track อยู่
น่าจะเป็นละครเวทีที่ไปดูกันได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะ
ใช
ครับผม
คะ น่าจะดูมากเลยอ่ะผลงานของแต่ละคนบ้างค่ะตอนนี้หนิมมีผลงานอะไรอีกบ้างคะ
่
ของหนิมก็มี เพลงลูกทุ่งค่ะตอนนี้ทำเพลงลูกทุ่งอยู่ชื่อว่าเพลงได้ก่อแต่อี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิล
อืม
เพลงอะไรนะจ๊ะ
ใหม่ ได้ก่อแต่อี้ค่ะ
แปลว่า
เป็นภาษาเหนือค่ะแปลว่าได้ไหมจริงเหรอ
อ๋อ อาอ๋อ
อ่าแล้วจริงๆเป็นคนเห่นือด้วยป่ะ
คนเหนือค่ะชื่อห
ใช่ไหม
ได้ก่อ
นิม ทุกคนมีปัญหากับชื่อหนิมมากหนิมแปลว่านิ่งค่ะ
หนิมนี่มันแปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อ
แปลว่านิ่งภาษาเหนือ
อ๋อแล้ว
นึกว่าแบบสนิม
ไม่ใช่
โอ้โหแรง
ใจร้าย
ทุกคนก็พยายามเอ๊ะมาจากสนิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คนไม่รู้แต่จริงๆแล้วเป็นภาษา
ไม่เราไม่รู้อ่ะ เออใช่ไหม
ภาษาเหนือ
เหนือค่ะแปลว่านิ่ง
สนิม
อ้าวแล้วก็ได้ร้องเพลงที่มีคำ
คิดได้ไงเนี่ย
ไม่พี่ไม่ใช่คน
เหนือด้วย
ไม่งั้น
แรก
โอ
พี่ตู่นึก้ว่าเป็นอะไรหนิม มันก็ต้อง
ไม่ก็ไม่เคยคิดนะฮะก็คิดว่าหนิมก็หนิมแค่นั้นไม่ต้องไปเติมสาให้เขา
พี่ตู่เป็นคนดีมากอะ
และที่สำคัญไม่ต้องพูดออกมาก็ได้ <laughs> คิดเอาไว้ในใจ
ไม่แต่พี่ไม่ใช่คนแรกใช่ไหม
ไม่ใช่คนแรกค่ะ
เอ
ไม่เป็นไรโชคดีไป
อ
พี่ตู่เนี่ยเป็น1 ใน 100ค่ะที่ไม่คิดเลย
จริงฮะ เฮ้ยแต่ตอนนี้จะคิดแล้วฮะไม่เป็นไรเขาน่าจะเรียกสนิมแล้ว
เอออีกหน่อยมีฉายาแน่เลยอ่ะ
แรงอ่ะ
กลัวเหมือนกันค่ะ
อ่ะมีอัลบั้มเพลงลูกทุ่งเลยต่อนะจ๊ะ
ค่ะก็นั่นแหละค่ะเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาก็คงเป็นลูกทุ่งสไตล์แบบวัยรุ่นน่ารักสดใสอะไรเงี้ยแต่ก็
อืมผลงาน
แล้ว
ยังคงความมีเอกลักษณ์ของลูกทุ่งอยู่ก็ไม่ได้เป็นแบบโหลูกทุ่ง
จ๋
จ๋า
แต่ลูก
า
ไม่ลูกทุ่งสมัยใหม่ไปเลยอะไร
ทุ่งร้องยากนะ
อืม
ร้องยากอ่ะไม่น่าเชื่อว่าน้องแบบคนรุ่นใหม่จะสนใจนะแล้วก็อยากร้องอ่ะ
เงี้ยค่ะ ก็ชอบค่ะรู้สึกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยที่เราควรจะ
อืม
อ๋อดีมาก
รักษาไว้
อื
เลยอืม
มอ่ะดาวน์โหลดยังไงจ๊ะอัลบั้มวงวางไหมยังไง
ก็ดอกจัน123 ค่ะโทรไปเลยค่ะบอกว่าอยากได้เพลงได้เกาะแต่อี้เป็นเสียงรอสายเพลงเต็ม
อ่า ได้ก่อนแต่อี้
MV ได้หมดเลยค่ะ
อ
อื
ื
ม
มอย่างพี่ตู่อ่ะเยอะอ่ะต้องให้เขาพูดเองเยอะ
อ่า ผลงานผลงาน
ครับผมก็มีอัลบั้มเพลงใต้นะฮะชื่อรอยจังฮู
จริงเหรอ
นี่ก็ใต้นั่นก็เหนือ
เมา
พี่ตู่
พี่ตู่เมา
ไม่เกือบเชื่อเนี่ย
กลมกลืนทีเดียว
ไม่มีไม่มีครับ
อย่าสิ
ก็ตอนนี้ผลงานเพลงกำลังทำอยู่ครับอยู่เข้าสตูดิโออยู่แต่ก็จะมี
ค่ะ
ละครเวทีนี้แล้วก็จะมี
ละครไหม
ละครยาว
อ๋อ
ใช่ครับหลังข่าวก็เล่นเป็น เพื่อนนางเอก
ค่ะ
ครับผมเรื่องแววมายุราตอนนี้ on air อยู่
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
เอ้ยก็เพิ่งออนเลยใช่ไหมคะแล้วเพลงกับดาวน์โหลดอะไรยังไงได้ไหมคะ
ใช่ครับผม โอ้ไม่ได้มีเพลงดาวน์โหลดมานานแล้วแต่ว่าล่าสุดก็มี เพลงไป featuring กับดาเอนโดฟินครับผมชื่อเพลงเข้าใจฉันไหมก็ฝากอันนั้นแล้วกัน
อืม อื
ครับผม
อืม
มอ่ะคุณภาพแบบนี้นะคะก็อย่าลืมเขาเรียกว่าเรื่องนี้รวบรวมเอานักร้องคุณภาพรวมไว้ในเรื่องเดียวกันเลยทีมงานคุณภาพใครอยากดูเรื่องที่ดีมีคุณภาพมีประโยชน์ต่อสังคมใช่ไหมพี่นุช
ใช่แล้วนานๆจะได้ดูนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่คลาสสิกมากนะคะวรรณกรรมของไทยเราที่น่าจะเก็บรักษาไว้แล้วก็พาลูกๆหลานๆนะคะพี่ๆน้องๆญาติๆไปดูกันเยอะๆเลยนะวัน
นะลองดูนะคะ ค่ะ
อืม
นี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองมากเนาะ
ใช่ ขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มากค่
ะขอบคุณ
ผมขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
เรายังซื้อบัตรได้ที่ไหนคะนี่
ครับ
bananabooking.com ค่ะขึ้นให้ข้างล่างแล้ว
อ่า
ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
www.bananabooking.com หรือว่าโทรไป 080 นะคะ 260 0771-6 นะคะ 080-260-0771-6 ค่ะ หรือว่า www.bananabooking.com เดี๋ยวค่ะก่อนจากกันไป ปิดก่อนเบรก ฝากอะไร
อืม
ช่วงนี้เลยค่ะ
ก็ฝากละครเวทีปริศนานะคะ พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจทำกันมาก แล้วก็อย่างที่บอกอยากจะให้พาคุณพ่อคุณแม่ไปดูจะได้ย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์สมัยก่อน บุคลิกของคนสมัยก่อนว่าเป็นยังไง
อืม
แล้วก็รวมถึงการแต่งตัวด้วยค่ะ การแต่งกายสมัยนั้นเนี่ยก็สวยงามกันเลยทีเดียว
ครับผมใช่
ก็อยากให้ไปดูกันค่ะ
ครับก็นอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกคุณหลานคุณเพื่อนอะไรเงี้ยพา
อืม
ค่ะ
ไปได้หมดเลยครับเพราะว่าเรื่องนี้มันจริงๆมันดูได้ทุกวัยจริงๆครับแล้วก็
อืมอืม
ยาวจริงนะ4 ชั่วโมงแต่จากที่ทุกคนบอกมาเป็น4 ชั่วโมงที่เขาไม่เบื่อกันเลย
สนุก
รวดเร็ว
ครับผม
4 ชั่วโมง
มาก
ใช่ฮะ
ที่สนุกเต็มอิ่ม
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยครับพวกเราก็เต็มที่จริงๆนะ
ปริศนา เดอะ มิวสิคัล นะคะ อย่าลืมค่ะที่ M Theater นะคะ www.bananabooking.com สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามีอะไรดีๆมาฝากกันค่ะ
ค่ะ